สาบายดีสว่างแรงๆกันคือเกาอ่าพ่อพี่นอ้องอา่าเมื่อนี้เฮากะสิมาตัดพรม <Okay. S 1> ให้พี่น้องแล้วก็ลูกๆเพิ่นพี่นอนะ้องเนาะอ่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิตัดบ่พี่น้องเพราะว่าอ่ามือ้ออื่นบ่าวบัวกะสิได้ออกหน้าแล้วเนะาะพ่อพี่นอนะ้องเนาะอ่าเพื่อสิเมื่อแต่หน้านี่ก็ประมาณอ่า2อ,อาทิตย์เนาะพี่น้อง2อ,อาทิตย์กว่าๆนะพี่น้องเนาะกะเพราะว่าเฮา,าบอกทางเพ,พิ่นแล้วพี่น้อง,งว่าสิตัดให้พี่น้องเนาะบ่อยากให้เพิ่อนทาพี่น้องเนาะบ่าวบัวก็เลยมาส่งคำๆพี่น้องเนาะ สิมาลุ้นน้ำกันพี่น้องมา่นสิตัดประพี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่าสิตัดพี่น้องส่วนคำๆเลยพี่นอ้องนี่ทา้งฟอเพิ่นกนั่นเนาะพี่น้องเอ้าสบายดีเด้อสบายดีเด้อโอ้สวงสบายดีไอ้นิวสบายดีเดียสบายดีสบายดีโอ้โหรอ,อลลแล้วอันนี้พี่น้องสสดีอ้า ทางแม่น้องเบยแล้วก็พ่อเพื่อนพี่น้องเนาะ,ะมืาอนี้บ่าวบัวกอะมาชวนคำคำพี่น้องมาแล้วเมื่อกี้แต่ว่าอาทางพอ่อเพื่อนเบยูพี่น้องแล้วก็ลูกๆเพื่อนเบตัดพี่น้องก็เลยมาส่วนแรงๆเนาะ,ะมืาอนี้ก็มาถ่ายอัปเดตเล็กๆน้อยๆเนาะทางพ่อน้องเบยแล้วก็แม่น้องเบยพี่น้องมืาอนี้อะเดียวใช่อไอเดียวายไปใช่ไอมิว อดีวอันนี้น,นิ้วเนาะักนิ้วแล้วก็พุ่นหนึ่งอดีวพี่น้องบรรยากาศอันยางแหมแรงเฮือนเฟินกะดีเนาะพอนพี่เนาะเขียวว่ายันมันดนนะนะเลยม,มาตัดกันสั่นกันบ่นออกนากระมือนีน่วแต่ว่ามันออกนาแล้วมันก็เสียดล่ะเกิ่เสียแล้ว,ลวนาพี่น้องเอ้ยประมาณอาทิตย์หรือว่างสองอาทิตย์นี่แหละ ก็เลยมาตัดให้เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยช่วงนแหลงเนาะคั่นซั่นก็มาแต่เว้นแล้วพี่น้องแต่แต่ว่าเฮาได้ตัดให้ทางพ่อน้องเบยก่อนพี่น้องเนาะอย่าเกือกดินจังน่ตัดผมจังน่ะมันตัดบ่ได้เด้อ่าเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้กยกางนึงแก็ดีเนาะเย็นเพราะว่าฝนตกมื้อนี้เนาะ อาจังไรก็เป็นกำลังใจให้ทางแม่น้องเบยหล่ะก็พ่อเพิ่นเด้อร์อนพี่น้องเนาะอ่าพ่อพี่น้องก,ก็อยากเบิ่งเรื่อยๆอยากเบิ่งวิธีชีวิตสมเจ้าเนี่ยแหละว่าอ่าช่เบิ่งแน่ว่าบวบัวเพิ่นเฮ็ด์ยังแน่ว่าว่าเขามักได้เขาติดตามเอฟซีเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็นติดตามอยากเบิ่งถ้างเขาครัวน้องเบยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็น้องเบยเนาะเอฟซี FC ก็บรุนอยู่พี่น้องเนาะ vậy là cái bên cái lăng chài hay này đứa phơi nó này đi của nó phi bơi với sao nòng bơi, phân như vậy? Oh. oh đồ đồ phân ma khun là cá, à phơi nhóc xoay hao nhóc ยกตั้งนงั่งคืนเฮือนเพราะว่าสิปะในหานยานขา้าแบบหลักเอาฮะนะเพราะว่าในแค่แค่ข้านี่ขา้าหมักหลักนั่นนี่ฮะนะวัยรุ่นร้ายพี่น้องเนาะก็เลยอ่ะก็เลยเฮาก็เลยเก็บเครื่องเอาขึ้นบิดวะแม่ไแม่นเมียไนไกรอ่าพวกตังนังฮะนะเครื่องแพงๆเขากะาขึ้นทางบิดพี่น้องยานแบบข้าหลักฮะนะพี่น้องเพราะว่ามันอยู่เฮือนใครแน่พี่น้องอ่ามันอยู่หานมันก็ห่างจากเฮือนนิดน,นึงพี่น้องเนาะ ก็เลยอ่าเนียนเบิดเครื่องของเครื่องอุปกรณ์ตัดผมพี่นอ้องเพราะว่าอ่าซืจ้างกับบ่มีเงินเนาะมันก็ทางเฮาก็มีครอบครัวแล้วก็มีลูกน้อยนะพี่น้องก็บ่ค่อยมีเงินเนาะอ่ามีเล็กๆน้อยๆก็บ่บจักนมบ่จักยังอะไรพี่น้องเพราะว่าให้ลูกเนะาะอ่าเขวาว่าสุดยามคือว่าสมัยนี้เนาะเลี้ยงลูกก็ต้องอ่าใส่ด้วยเงินพี่นอ้องอ่า ปอยพี่น้องคือสิอ่าเข้าใจเนาะอ่าบ่บัวค่ะกะคันจ้างเอากโอ้ไหวอันนี้ได้จ้างเอากบ่เกินมือ2มือก็เรียบร้อยเอาจ้างเนาะพี่น้องเอาพี่น้องเนาะเอาเากสิขอไปอ่าตัดผมก่อนเบิ่งทางอาเพิ่นพี่น้องไปไปอาไปนี่ไป เพื่อนเพื่อนก็งามงามสวยงามๆพี่น้องเนาะเอ้าวโอเคก่อนพี่น้องมันจะตัดตอหดิวตัดตอหาดิวนะพี่น้องเพราะว่าตอเบัวก็สะได้ออกหน้าอะได้นเลยพี่น้องก็เลยมาตัดให้น้องเพื่อนพี่น้องเออวีชทยนั่นแหละนะเจ็บไหมนะเจ็บปะไม่เจ็บเนาะหมดเจ็บอะดิวมันเก่งอะดิวเก่ง เดี๋ยวไปชมแต่เช้าแล้วกระชาพายเอะน่ะอันนี้อกบิตาั่นเดี๋ยวเให้ขักก่อนนองกยากบงเก่งมายใส่ใส่วิแล้วน่ะน่ะตาปหก้าวเดียวย่างย่างลุกตัดไหมน่ะนอนตัดเนาะนอเทโลนวะกลากระชงพมมึกบมีละ แห่งลานก็เก <laughs> ่าเลยปลดอีกเย่า่าเนะเรื่องพาคุมมาพีหน่อยก็ใส่ก็ไดจังเลยกรอาางนาำเนาะพี่เจฟเปนยังมีอีมันเคืองมันหองจื้นเงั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 นเนี่ยเป็นย่อันนี้ก็จะเข้ากองกันเนาะ ค่ะแก่ข้าวเดียวหนึ่งค่ะที้เหลวแล้วค่ะดิวกูเก่งป้านั่นมานั่นไม่ยับข้าวยับออกหมอ้ดียวแม่เก่งอาลีปุูตาคมขายหล่อดิวคนหล่อได้อะดิวเงื่อนขึ้นลูกเงือนขึ้นเออเงยขึ้นกลัวนะแง่นยเงี้ยงี้

บั้นแล้วลูกเดี๋ยวอาบน้า,นานตามลงเลยอย่าปิ้งแม่ลูกอย่าดิ้นสตาร์ทพรมนะเดี๋ยวก็อาเนื้อีกตัดได้ลูกตัดได้โดนข่มตายจะแจ้งหน่อยตะเร็วหน่อยธรรมดาเนูะโอ้ยมันสั่นนั่งเล่พี่น้องเอ้ย เน้นเต็กกะปินะอันนี้เน้นกินกะปิก็แค่น่านะก็ตัดออกหลายๆรถสีว่าเนี่ยแม่สีติ๊งและก็ให้ตัดออกล่ะคือมะเขาว่าสีติ้งลูกเป็นตัดออกสี่ะไรนะไอ้ยังงัยอมผ่อนหัวหระบาดนี่ยสาวหลงแล้วแต่ดิฉันสาวหลงเลยเอ้ยดิฉันเนี่เอ้ยเขว่าน้องดิวคือหล่อเทน้องดิว บันอนนี้ของไยกรมข้างหน้ากับมี่อ,บบอล่าม,มอ,าอา <c oughs> ันนีล้านพับมี่กต้องตัดลายขยะน่หัวลานขยะาัเรืองเป็หัวละหัวพันเจ้าของไนด้ได้ได้แล้วรอแล,แล้อนละป้ไปน้นนนองอนปปินน้องอมา้ออนอัน ทำมั้ยนี่ไอจะตันี่นี่ถึงนี่ตัดตัดลงกกไ้ามันบกเขาบ้ได้ตัดหมดแล้วนะยาไว้สี่องนีให้มันตัน มันยาวแต่างมาเนี่แหละอย่าติ้งลูกอย่าติ้งให้อายต้าหาลูกเอยอันนี้รอ่ออื่นไปตลาดติดุมตอนก่าขอาขอขสดงเนี่นี่เพรา่าเ่อต้าหมดต้าเ็ดขดเยตาเาบเลย นอนอีกแล้วนอนละตักอยากนอนละบ้านี้เดี๋ยวยะเดี๋ยวตัโคมกับลูกอันนี้ก็ตักแนบ็ดบแนบ าะลรเบองนเอาเงยคืนลุงเงยคืนให้อายเบองดูมันเป็นหุงอแม่พี่นอกเขามาแต่วันแล้วแต่ว่าเพิ่งประตัดเพิ่งนะพอเพิ่งไปอยู่เลยม่คนจับหารอแหละรอเชื่อเปนนิคอดจักเราจากพี่น้ำใช่ไหม นี่ตัดวะน้องเออน้องอู้ยเ่ยาันีบย่านเนาะบนเลยซ้อมมันได้ยังได้นันเนาะแม่อ๋อหนิวบยานเจะดูจะดูเจาะๆไปคมันยังไปยาวกันนะเพราะบาบัวกะิได้ออกหน้ากระดไปหน่อย cần không bận nhau là cả con tát cái buông bỏ tap đi đó, nọ, cứ mặt tập suông cam cam như thế, sang điều rồi, đầy lẽ cho nên á, leo leo cao thì yên chít tắt, thao mơ cho nó vàng vàng cái chân cái mặt tap, gia tinh lục gia tinh hạ tăng, anh kinh, ขอห้มื่อ่ะเียวนาขนาสบายเลยตนนี้เลยก็ไปปัดเรยวดำนาก็มาบ่เนี่ยมากื่กรเนี่ยบัดเกียวจะก็ออกเอีกเนาะเนามอยู่ใกล้เนาะเพื่อจะได้เนาะเนประมาณแจกก็ได้บ่สาวไปกิโลสาวไปหลักอาจจะกิโลอ่ มอนี <S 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 ่ยประยัดไม่ผมก็บ่ได้ตัดงกานะเนอะมันนี่หล่อนี่ก็หล่อป้าคือหล่อหล่อประจำบานประจำสีเวิดแต่มันไม่ไดหลายเนอะผมหลายจากไหนนะเนอะจากมอสันไปบมากมอนี่มันยูนนิ่งๆเด้มอนี่ยใคมอนี่ยประยัด

เลี้ยงลูกอะไรอย่างเนี้ยแล้วก็มีจ้เจะได้รังของตัวผมไงแล้วครับผมเมื่อนคงปีติกระดกอืมใส่เงินอย่างนี้น้องจางฮะน้องจางดิ๊บดีแล้วฮะมาลูกมารอแล้วมาอ่องมาทางนั่นก็ยังมาเรียกอะไรมาแม่พอ พอเจมาโอเคตอนพี่น้องอันนี้ก็ได้ตัดแล้วพี่น้องแค่ตะเลนอยู่บุญอยู่แค่นี่มาแม่มันเดินไปแล้วอนทีตัดคมอ่ะาตัดผมก่อนป๋าตาบอเห็นหรือยเลยามานี่จะบอเห็นหน่อยเบนี่ยเขยงใจเด้อ เอ้าตอนนี้กะเฮากะสิตัดทางไอ้แก้วเนาะพี่น้องขอตัดตัดให้เพิ่นเ้อนอาเพิ่นครัผมย่าเอาเด้อเนาไปอาบน้ํามดิวไปลูกตัดให้ตําเลยเด้อตําลป่ะดเอยามนี้แล้วเนาะโอันนี้ตเตัดให้ค่อยตอนนั้นเด้เดโอ้โดนเตานะ่ไปอาบน้ํากน้ําไปลูกไปเออ่ดไป เอ้ยพอตัดผมก็นหนุกเดี๋ยวพอกลับไปอาบบังดูกพ,พงแทงอดีว์พันเดี๋ยวมันเล่นนอนเวลาโตมันจะเป็นปืนไปไปอาบน้ำป้าตไม่ช่วยชุนนะไปไม่ไหวพาลูกไป,ไปอาบน้ำก่อนไปไปลูกป้าเดี๋ยวพอมาลูกอพอตัดแล้วอันนี้วพันแล้วแล้วเนี่ยพอชิตาย ตัดบ้างสีว่าเป็แมนละตกสีหัวข้างหน้าทุกที่กันแลวไปจัะไออลาปียดิไปไปมามามไม่อ้เดี๋ยวไปหายแชกล่องมาหูมากไปักอาตาเห็นคนหล่อ่าย มีภาคุมก็เป็นยังแล้วงงโอ้โ่าเป็นยังเดี๋ยวเขากอัอาบน้ำแล้วเช้ามีบักโฮมนีมีเค่างกนปะเน,นู่เฮ้ย จะห่อคมหาพ่อไปความมันเป็นรูงทาง้านทใไ่ในควง่ายขนัด đơn tế đấy nó đẹp nên nó đồ tập tùng nên đó anh em nó đây coi bộ mặt nhào đây à? nhào đó, này nhào chết cái hào dù nó con khác nè phần là sư bảo nó nên nhào mình nặng Này, coi chắc đây rồi คือกางแจงนะพี่น้องบองสีเห็นดีกว่าแต่พอแกคายยูพี่น้องเลยดูดูว่าพงเงาเนาะดูงามโมงามขอกระบื้ิเอาวัดคอยกีฬาเอามันสั่นนะกีฬามันสั่นหน้ากระบืติไม่ไดดูว่าพงเงาคือคอยคันพงเาวนี่คือกัน่งาคอยยู อยู่บหมนอึดอัดนั่นน่าจะได้นาะตาเหัว่าคนี้พีนองเอ้ยตันกันนะตันคนอย่นะะเละ ี่น้องสิเบิ่งข้างๆเนาะเพราะว่าสิเบิ่งข้างๆพี่เพราะว่ามันบ่มีคมเนาะ่มี งได้ยังบ่ละเอียดก็สิปรับปรุงเนาะตัวพี่น้องตัวอะไรลาคืนเนาะแต่ว่าก็เฮ็ดสุดความสามารถของพี่น้องเอ้ยเป็นยังได้ซําใดก็เอาซํานั้นบงติบ่ได้เลือกบงาๆเพราะว่าให้มันแจ้งเด้ถ้าซั่นก อาจารย์เอาสิตัดกลางเว้นเอาพี่น้องแต่ว่า <c oughs> เอาสิออกหนามือมันก็เลยมันยามันโดดเนาะพี่น้อง <c oughs> ตอนนั้นก็ว่าสิมาตัดแต่ว่ากับออกหน้าอีกเด้อไ <c oughs> ล่เวียรไล่ยังก็เลยไม่ได้ไปตัด หัวเห็นมากใช่บางนิ้วชันแล้วบ้าพี่น้องห <c oughs> ลอดแล้วหลอดแล้วใช่หัว่นมัน,ม,น,น,นมันลุบๆมันลุบพี่น้อง เคยคนแต่งก็บอกแล้วจะเื <c oughs> อเอาพี่น้องก็สิป,ประมาณนี้เด้อเนาะสันแล้ววันนี้เนาะพี่พี่น้องนี่เอาวันนี้จบหลังพี่น้องเคยบ่เคยตัดผมนะนี่นาะพี่น้องเอาบันนี้เรียบร้อยเอาขอบคุณกบใจเด้อดูเอ้าขอบใจขอบใจขใหญ่ลายๆเด้อที่มาตัดผมให้ ขอบใจด้วยการสาธุเอาขอบใจหลายพี่น้องเนาะเฮากะตั้งใจมาตัดให้เพิ่นพี่น้องไอเยี่ยมมันโดนนี่ตอนนี้ก็ตัดผมให้อายเพิ่นเร็จเรียบร้อยไปพี่น้องบอไปกินข้าวก่อนบ่ะอมาเป็นยังเฮากะสิเมื่อแล้วบ่ะนี่เพราะว่าเฮาว่าติดโดนแล้วว่าสิตัดให้เพิ่นแต่ว่าบ่บัวบ่ค่อยมีเวลาใช่พี่น้องเนาะ่รงนี้มันเป็น อ่าส่วนอ่าเห็ุใดเห็ดหน้านะพี่น้องบางทีกะมาแต่นากะเปิดห้านกะขำพี่น้องเนาะก็เลยสิไปก็เลยมันเมื่อยนะพี่น้องก็เลยอ่าไม่นี้ก็ได้โอกาสพี่หนอกถ้าจริงเข้าก็มาแต่เว้นเลยพี่น้องแต่ว่าอายพิ่นอ่าไปเวียกเนาะก็เลยอ่ามืดพี่น้องเนาะกับบอกเป็นยังพี่น้องเนาะกินปลาก้อนกินกับกินน้าวขอบใจละลายเนาะขอบใจละลายเด้อดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบอกเป็นยังเนาะจ้างในกัสช่วยๆเลิกกันพี่น้อง อทางนั้นก็ตัดแล้วเนาะรอเวิร์ดวันนี้อนะพอได้สันเนาะพี่น้อง <laughs> มันกะบริละเอียดคือในหานเนาะพี่นนะ <laughs> ้องเนาะอย่างนี้ก็วูโดยอ้าวขอบใจไดหลายเนาะอ้าวขอบใจไดหลายวันนีน้ <laughs> โอเคว่นนี้พี่นนะ้ <laughs> องเนาะเอากะได้ตัดให้ครอบครัวทางไอ้แก้วเนาะลูกๆเพื่อนพี่นนะ้องเนาะเอากะตั้งใจมาตัดให้ ให้เพิ่นพี่น้องเนาะยังไงก็ขอบใจละลายเด้อเนาะที่รับชมแล้วก็ติดตามอ่าเบาบัวพี่น้องเนาะก็เพราะว่าเบาบัวกัสิได้ออกน้ำกับสิดนในพี่น้องเนาะอ่าอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นแหละพี่น้องอ่าเพื่อสิแล้วดำนาก็ได้พี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เฮากัสิขออ่าปิดคลิปก่อนพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เบาบัวเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะเพื่อนพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้เฮากัสิขอกล่าวคำว่า สบายดีสวัสดีพอมพี่นอ้องบ๊ายบาย